สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลแล้วนะคะสวัสดี FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ
ยายก็รีวิวให้ เออชิมอยู่ชิมเป็นซองแบบว่าไม่กินเยอะ กินนิดเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องกินเยอะ
อ๋อ ซองหนึ่งได้สองวัน
เออ ประมาณนั้นอ่ะ อย่าเอาอย่าหักโหม
ยายกลัวผอมค่ะ ยายไม่หักโหม ยายผอมอยู่แล้วใช่ไหมไม่
ว่า
อันนี้มันไม่ได้แบบว่าทำให้เราผอม มันช่วยดีท็อกขับ
ถ้ามันดีท็อก
ขับ ของเสีย
น้ำมันอ่ะเนาะขากลับป่าดง
มีจุดประสงค์อะไรคะ บ้านแม่นก
น้อยก็มันทางผ่านอยู่แล้วไง
อ๋อ
ถ้าเราอยากไปทางโน้นเราก็ไปพักที่บ้านแม่นกก่อนค่อยกลับไปจำปาดง
ใช่บรรยากาศดีมากเลยแม่ถ่ายรูปส่งให้หนูดู
ใช่อยู่ทุ่งนาน่ะโล่งนะคะ ทุ่งนาน่ะเย็นสบายนะคะ ถ้าบ้านแกเสร็จน่ะโอ้สบาย
โอ้ยกางเต็นท์นอนก็ได้
ไม่ต้องกางเต็นท์นอนหรอก นอนในบ้านก็ไม่มียุง
กางเต็นท์นอนไอ้ลานหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
เหรอเดี๋ยวแบตใกล้จะหมดแล้วนะ FC เดี๋ยวยาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับช่องหลังบ้านทนายลุงพลสำหรับคลิปนี้เราขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ลุงไปครับ นี่ครับ เมื่อวานแล้ว ครับถึงเมื่อวานเมื่อคืนเลยตีรถมาเลยแล้วก็พี่อนุวัฒน์มานี่ครับ
เมื่อคืนก็รออยู่ว่าจะโทรมากินข้าว
วันหลังส่งไปกลางทางก่อนก็ได้ครับ จะได้จอดกินตรงไฟแดงเมตรคือคือบริษัทเนี่ยเขาจะไม่ใช้เสาหกเมตร
อืม ที่หลังอย่ามา
ขั้นต่ำอ่ะคือแปดเมตรแปดเมตร
เสาใหญ่เลยเสาเสาใหญ่
ใช่เสาใหญ่แปดเมตรเลย แล้วก็มันทิ้งระยะห่างได้ถึงสี่สิบเมตร
อ๋อ
ถ้าเสาหกเมตรต้องทิ้งห่างยี่สิบห้า
แต่เราก็ลดจำนวนเสาลง
ใช่ คือแพงหน่อยแต่ลดจำนวนเสา
อ๋อ
และเสาแปดเมตรมันสูง
มันดูปลอดภัยกว่า
ใช่เขาบอกมันจะดูดีกว่าเวลาเราทำบ้านขึ้นอีกมันจะนั่น
แล้วเรารถรถผ่านมารถเข้าบ้านเราก็จะ
แล้วแล้วสายไฟไม่ใช่ยี่ห้ามิลนะ ไม่ใช่นะสิว่าห้าสิบมิล สายไฟม้วนนึงก็เกือบสี่พันแล้ว เกินราคาที่สะดุ้งเลย
ร้อยเมตรสี่พัน
แต่แต่ก็ต้องทำเพราะว่าห้องน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาไฟลงเอาไฟเกษตรนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ครับ
ดู สนุกสนานแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปกับเขาหน่อยเนี่ยดูนะ
โอ้ย พี่อนุวัฒน์
จะไปกับเขาไปต
ก็ไม่บอกพี่อนุวัฒน์หรอกพี่อนุวัฒน์น่าจะเห็นนั่นแหละเสื้อเสื้อสีนี้แหละผมจำได้ยังกับคนคนใส่เสื้อสีในลายอยู่ครับบอกเล่นอะไรนะไอ
ถ้าถ้าจะกินแบบนี้ต้องกินที่กกอก
การเดินบ้านขอหน่อยเผื่อได้
คุยอะไรนะครับ
อ๋อพอดีเขาฝากความมาลูกสาวฝากความมา
ยัง
แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว
ผมเลยบอกว่าอ๋อไปแล้วคงไปดี
ไปดีกันนะ
ไปดีนะ ผมว่าผมจะบอกอยู่ ผมก็จะบอกอยู่ว่า เดี๋ยวผมผ่านมุกดาหารเดี๋ยวผมซื้อดอกไม้ให้
เอา
เตรียมเตรียม
ลูกเหรอเนี่ยลูกบอกเหรอ
บอกก็ลูกบอกว่าแม่ไปแล้ว
ดีนะเขาไม่จุดธูปให้ด้วยอะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นผมจะเอาตู้กับดอกไม้มาให้อยู่ที่แรกนะ
ก็ยังไม่จุด
ผมใจหายเลยแม่ ลูกบอกว่าแม่ไปแล้ว
แม่แม่ไปดีแล้ว แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว ผมเลยว่าโอ้แกไปดีแล้วว่าอย่างงี้
ไปไหนก็ไม่บอก
ไปไหนก็ไม่บอก
เออ
แม่ก็เวลาไปนะ แม่ก็ไม่ค่อยบอกนะอยากจะไปไปเลย
ใช่ไหม ไปเลย
เออ ไม่รู้ไปไหน
อืม
ไปดี
ไปเลยมันก็ไม่ถึงสักทีเนาะ
ไปดีนะโชคดี
ใช่
เออ
โชคดี
นั่นแหละผมว่าถึงว่าไปแล้วน่ะ
ก็เพราะว่า
ก็ไปเลย
ไปเลยน่ะ มันไม่ถึงเพราะว่าเรามามุกดาหาร
อืมก็เราไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
อืมต้องระบุ
ต้องระบุ
ใช่ครับ
นี่ก็บรรยากาศเนาะก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เช้านี้
นี่นะครับ
สายๆคงจะเยอะมากกว่านี้
ใครอยากรู้เรื่องเรื่องลุงเรื่องป้านี่ครับ ต้องถามคนนี้เลย หลังบ้านทนายนี่ชัดเจนสุดครับ
แล้ว
จะถามว่าไงดี
เออ
ไม่อย่า
ถามในทุกประเด็น
ไม่
FC ไม่เผื่อ
ครับ
FC อยากรู้ไงคือถามเราอะเราไม่รู้
สิบเอ็ดช่อง ตอนนี้
ใช่
แต่ถ้าอยากรู้อะต้องถามหลังบ้านทนายนี่ตัวจริงเสียงจริง
แล้วเดี๋ยวจะมาอีกประมาณสามสิบช่องนะ
หลังบ้านทนายเลยนะครับ ชัดสุด
จะรู้ทุกเรื่อง
ใช่ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่หลังบ้านทนายจะจะพูดหรือไม่พูดอีกแหละ
ใช่ เออ
บางทีถามไปก็พูดไม่ได้ก็เหมือนเดิมอีกนะเออก็ต้องติดตามหลังบ้านทนายนะครับ ไปดูหลังบ้านโอ้ยมีทุลงทุเรียนมีทำอาหารทำอะไรโอ้ยนะ
สั่งแล้ว พี่สั่งแล้วอร่อยอร่อย
ใช่
ทุเรียนทุเรียนศรีสะเกษนี่นะ
ใช่
อุ้ยอร่อย
ทุเรียนที่มีปัญหาอยู่นั่นนะ
เป็นยังไงครับ
ก่อนจะกินก่อนจะมานี่ได้
เป็นยังไง
พอดี
กินแล้ว
ตอนนั้นมีข่าวแรงมากเลย เพราะว่าอะไรนะเขาบอกนำเข้ามาโดยไม่ผ่านศุลกากรนะ
โอ้ย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ได้ยังไม่
นำเข้ามาไม่ผ่าน
ข่าว
อันนี้
ศุลกากร
ข่าว
อันนี้ตัดจากต้น
โอ
อ๋อนี่ตัดจากต้
้
ของหนู
นมานี่
จาก
ตัดจาก
เขาไม่ใช่
ต้น
ต้น
ไม่ได้นำเข้ามา
ผมรู้นึกว่า ผมนึกว่านำเข้ามา ถ้านำเข้ามันเข้าข่ายตรงที่ว่าเป็นประเด็นอยู่เมื่อกี้นี้ใช่
พูดเป็นประเด็นเลยนะนะครับ
หนูตัดสดๆจากต้นเลย
นะ
เออ
ค่ะ
ต้น หลังมัทนายปลูกเยอะไหมครับ
ถูกเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่ายังให้ผลไม่เต็มที่
โอ้ตอนนี้ได้
ไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
เริ่มปลูก
ถูกเยอะ
ฮะ
เยอะใช่ไหม
มีพันไหมคืออะไรคะ ไม่ได้ตอนค่ะพี่ แต่ข้างทางมีขายค่ะ ต้น โอ้ยพี่ซื้อกินดีกว่าห้าปีค่อยปลูก ได้กินลูก
เออ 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 ซื้อกินเถอะได้กินเลย
นอได้กินเลยห้าปีนะถึงได้ดูแลก็ยาก
อาจจะได้กินรอบเดียวตายก่อนพอดี
อุ๊ย
ฮะอะไรอีกนะ
ครับฝาก
ต้นหนึ่งปลูกห้าปีถึงจะได้กินลูก ยายสมอนบอกว่าอะไรนะ
ครับ
ตายก่อนได้กิน
ยายยายจะเหลืออยู่อีกกี่ปี
นาทีก็มา
เฮ้ย ไม่ใช่ปีนี้หกสิบหกเหลืออีกสี่นะเหลืออีกสี่นะ
เอ้ย
ติดค้างไว้อีกสี่ปีเท่านั้นนะ เพราะยายจะอยู่แค่เจ็ดสิบใช่ไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นะ เจ็ดสิบเอ็ดก็ได้ ต่อไปอีกปีนึงพอจะถึงเจ็ดสิบบอกขออีกห้าปีอีกหรือเปล่า
ทุเรียนไงจะรอกินทุเรียนสุก
สัญญาณตัดมันไม่ดับ มันก็เลยกดแล้วกดอีกจนร้อย
อ๋อนี่เขาเขาทำไงไม่รู้นี่
กดไปสี่สี่ห้าครั้งมันถึงดับ
ทำไงอะ
ปตทอะไรนะ ที่จะมาเข้าตัวเมือง ขนาดเปิดโทร
บรรยากาศดีเมื่อวานหลับเลย
โอ้ยเมื่อวานนี้มันถึงก็สลบเลย คืนนี้มุมไปครับ นี่ครับ
แต่เมื่อวานแล้ว
ครับเดี๋ยวเมื่อวานเมื่อคืนเลยตีรถมาเลยแล้วก็พี่อนุวัฒน์มานี่ครับ
เมื่อคืนก็รออยู่ว่าจะโทรมากินข้าว
วันหลังส่งไปกลางทางก่อนก็ได้ครับ
อืม
จะได้จอดกินตรงไฟแดงนี่คือคือบริษัทเนี่ยเขาจะไม่ใช้เสาหกเมตร
ที่หลังอย่ามา
ขั้นต่ำอะคือแปดเมตรแปดเมตร
เสาใหญ่เลยเท่าเสาใหญ่
ใช่เสาใหญ่แปดเมตรเลย แล้วก็มันทิ้งระยะห่างได้ถึงสี่สิบเมตร
อ๋อ
ถ้าเสาหกเมตรต้องทิ้งห่างยี่สิบห้า
แต่เราก็ลดจำนวนเสาลง
ใช่ คือแพงหน่อยแต่ลดจำนวนเสา และเสาแปดเมตรมันสูง
มันดูปลอดภัยกว่า
ใช่เขาบอกมันจะดูดีกว่าเวลาเราทำบ้านขึ้นอีกอะไรนะ
แต่รถรถรถผ่านมารถเข้าบ้านเราจะ
แล้วแล้วสายไฟไม่ใช่ยี่ห้ามิลนะ ไม่ใช่นะสิว่าห้าสิบมิล สายไฟม้วนนึงก็เกือบสี่พันแล้ว เจอราคาที่สะดุ้งเลย
ร้อยเมตรสี่พัน
แต่แต่ก็ต้องทำเพราะว่าห้องน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาไฟลงเอาไฟเกษตรนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศคืนนี้ครับ
ดู สนุกสนานแล้วเนาะ
นะเดี๋ยวจะไปกับเขาหน่อยเนี่ยดูนะ
โอ้ย พี่วัด
จะไปกับเขาไปต
ก็ไม่บอกพี่วัดหรอกพี่วัดน่าจะเห็นนั่นแหละเสื้อเสื้อสีนี้แหละผมจำได้ ยังกับคนคนใส่เสื้อสีในลายอยู่ทำบอกเล่นอะไรนะไออะไรไม่รู้นะเด้งขึ้นมาหน้า TikTok กดทิ้งเลย เหมือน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 อายุเกินอะฮัลโหล
เป็นภาพบรรยากาศหน้าหน้าศาลนะคะ ระหว่างที่เอ่อเรานั่งรอกันก็จะทานข้าวกันแบบสนุกสนานนะคะ FD ก็ขอฝาก FC นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะขอลงไว้แค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมของ SK ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0622253979 หรือ add ไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะทุเรียนนะคะ ทุเรียนยังยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บตกให้ใครที่สนใจ ก็จะเป็นสามโลกว่าค่ะ พี่ที่ยังไม่ถึงวันสามสี่โลเลยค่ะ จะไปเก็บตกให้นะคะ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ID Line 7 7 7 8 8 8 J เลข 2 ตัวนะคะสำหรับคลิปนี้จะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ。